สวัสดีค่ะม สอง วันนี้อาจารย์มาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนนะคะ ข้างหลังเราจะโรงเรียนไหมคิดถึงไหมคะอ่าวันนี้นะคะม สองนะคะ เราจะเรียนเรื่องฉันคือใคร ใครคือฉัน สั้นๆง่าย ๆค่ะ ขอสั่งงานเลย ให้เรารู้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นอย่างไร บอกประวัตินะคะ ย่อๆของตัวเองมาสักอ่าสักห้าบรรทัดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นตรงนี้ให้อ่าประวัติอาจจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะหรือใครอยากจะบอกเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ แล้วก็ชอบอะไรชอบสีอะไรชอบกินอะไรนะคะ คติประจำใจอันนี้ขอเป็นประวัติโดยย่อสั้นๆเห็นไหมข้างๆนี้ที่อาจารย์ชี้ให้ดูเห็นนะอ่ะโอเค พิมพ์มาก็ได้นะคะ สั้นๆง่ายๆ ไม่ต้องเยอะนะคะ พร้อมบอกเลขที่มาด้วยนะคะ อาจารย์จะได้จดง่ายๆนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็อาจารย์สั่งงานแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันเปิดเรียนนะคะ สัปดาห์หน้าเราก็จะเจอกันแบบนี้อีกนะคะ โอเคค่ะ คิดถึงนะคะม สอง บ๊ายบายนะคะ